สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้ไปดูกันที่หลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาบีบๆนวดๆเสมอกับเบอร์ลี่ไปหนึ่งต่อหนึ่งกับทีมรองบ๊วยเนี่ยนะจบเกมไอโลนหรือว่ากุนซือสวยเอริค เทนฮากของแมนยูไนเต็ดยังมีหน้าให้สัมภาษณ์ว่านี่คือทีมที่เล่นได้ entertain ที่สุดในลีกตอนนี้แล้วเลอ entertain ใครวะน่ะเออโดยเทนฮากสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะสร้างโอกาสทำประตูได้เยอะแต่ท้ายครึ่งแรกเนี่ยเราเสียการควบคุมไปทำให้โอนาน่าต้องช่วยเซฟทีมไว้หลายต่อหลายครั้งเลยครึ่งหลังเรากลับมาเล่นสร้างโอกาสได้จำนวนมากเลยจนยิงประตูได้และก็อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแต่ก็เป็นอีกครั้งที่เราทำมันหลุดมือไปด้วยจังหวะที่ไม่จำเป็นเลยในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะเราทำได้ดีกันมาในหลายช่วงและต้องชนะเกมนี้ด้วยซ้ำผมเนี่ยหงุดหงิดมากเออไม่ใช่แค่มึงหรอกกูก็หงุดหงิดเหมือนกันนะที่ทุกทีมเนี่ยนะ พลาดโอกาสเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เนี่ยนะเราเป็นหนึ่งในทีมที่มีพลังงานมี dynamic ที่ดีที่สุดและเล่นกันอย่าง entertain มีความสุขสนุกที่สุดของลีก ตอนไหนวะเฮ้ยสนุกตรงไหนเออนะก็ให้สัมภาษณ์แบบธาตุไฟแตกไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคนสำหรับเอริค เทนฮากนั่นเองนะอ้าวแฟนแมนยูเต็ดคิดยังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะตารางคะแนนออกมาแล้วยูเต็ดหมดสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ลุ้นได้แค่ยูโรป้ากับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นในโควต้าที่เหลือกับแต้มที่เหลือตรงนี้กับอีกสี่นัดของ premier league ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเราคิดว่าเทนฮากอยู่ต่อไหมหรือจะเด้งออกไปลองบอกกันหน่อยซิก็อย่าลืมนะ Toon United ทุกแพลตฟอร์มติดตามมันไว้กับเจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะอ้าวพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ